สวัสดีครับ อยู่ผมปืนสตาร์คาร์รถมือสองปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้พามาดูกับเจ้า Isuzu D-Max กันอีกแล้วนะครับคราวที่แล้วพาไปดูในส่วนของตัวสีขาว สี่ ประตูไปนะครับเป็นตัวเตี้ยก็ถ้าใครอยากจะตามไปดูคลิปนั้นก่อนก็เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพปกไว้ให้ก็ลองไปตามดูกันได้นะครับก็สำหรับวันนี้มาดูกันเจ้าตัวนี้ครับเป็นตัวสูงนะครับเป็น Isuzu D-Max สองจุดห้า Z Hi-lander นะครับเป็นปี สองพันสิบสาม ราคาหน้าร้านจะอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมแต่ถ้ามาจากเดือนนี้คลิปนี้นะครับจองจะจบเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นแถมคันนี้ได้ส่วนลดไปเลย สี่หมื่น บาท จะเหลือเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับใครที่กำลังตามหา Isuzu D-Max นะครับที่เป็นสีดำตัวสูงนะครับราคาดีมากๆนะครับก็นี่เลยเดี๋ยววันนี้ตัวนี้ได้อะไรบ้างสภาพเป็นไงเดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับครับมาเริ่มในส่วนของโฉมด้านหน้าออปชั่นด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับอย่างแรกเลยที่อยากจะพูดกับเจ้าคันนี้ก็คือดูได้เลยนะครับว่าโฉมหน้าเขาถึงแม้จะเป็นปี สองพันสิบสาม แต่ตัวดีไซน์หน้าตานะครับไม่ได้ดูแก่เลยดูร่วมยุคร่วมสมัยมากๆนะครับ D-Max โฉมใหม่ๆก็ยังหน้าตาคล้ายๆนี้อยู่หน้าตาสำหรับ D-Max เราถือว่าเป็นเอกลักษณ์ชูนะครับให้คนเลือกแบรนด์เขาเป็นอันดับต้นๆอยู่แล้วนะครับกับกระบะในไทยนะครับก็ดูได้เลยว่าในส่วนของไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับนี่ก็เวลาขับไปกลางคืนนะครับบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะสว่างไสวแน่นอนพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับด้านล่างตรงนี้เวลาฝนตกหนักๆหมอกลงจัดก็นี่เลยนะครับช่วยได้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยกับกระบะนะครับก็หน้าตาเป็นไงก็ดูได้เลยนะครับนี่ ตัวนี้นะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับโลโก้เป็นสีแดงครับตัดกับสีดำได้แบบโอ้โหค่อนข้างที่จะสวยเลยครับมันดู pop up ขึ้นมาเลยสำหรับสีแดงตรงโลโก้แล้วในส่วนของด้านข้างตัวรถเป็นไงบ้างครับก็นี่เลยตัวนี้ครับเป็น Hi-lander นะครับแท้ๆนะครับผมดูได้เลยว่าหน้าตาเขาก็จะเป็นประมาณนี้ครับจะมีความสูงโป่งล้อจะมีความกว้างนะครับผมล้อตัวนี้ก็เป็นล้อแม็กด้วยนะครับลงมาให้แล้วนะครับไม่ต้องไปหาลงตัวนี้ก็นี่เลยลงมาให้แล้วเรียบร้อยสวยๆนะครับผมเป็นล้อแม็กแต่งนะครับขอบ สิบแปด นิ้วนะครับจากเจ้าของเก่าแต่งมาให้ก็สภาพตามการใช้งานจะมีร่องรอยกันบ้างแต่สภาพตัวแม็กก็ยังอยู่ดีอยู่เดิมนะครับผมไม่ได้มีร่องรอยแตกหักอะไรแล้วก็ตัวนี้ครับเป็นตัวสูงดูยังไงก็ดูจากโป่งล้อแล้วแล้วก็ตัวนี้นะครับนี่แบชที่ขึ้นว่า Hi-lander แล้วตัวนี้เป็นสีดำที่บอกเลยว่าสีด้านข้างเนี่ยไม่มีรอยขนแมวเลยนะครับสภาพมาสวยกิ๊บเลยนะครับผมดูได้เลยนี่สภาพมาค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับผมทั้งหน้าทั้งหลังแล้วก็มือจับเนี่ยตัวนี้เป็นโครเมียมด้วยเดี๋ยวพาดูภายในกันหน่อยนะครับกับเจ้าตัวนี้ก็นี่เลย ภายในนะครับตกแต่งด้วยสีดำตัดกับพวกสีมิเลเนียมนะครับที่เป็นสีเงินเงินตรงนี้นะครับเทาๆตรงนี้นะครับจะช่วยทำให้ตัวรถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นแล้วก็ตัวเบาะก็เป็นสีดำอีกเช่นกันนะครับนี่สภาพของเบาะก็ดูดีเลยนะครับไม่มีร่องรอยฉีกขาดอะไรเลยนะครับนี่ดูได้เลยว่าสภาพรถโดยรวมค่อนข้างที่จะสวยใหม่มากนะครับแล้วก็นี่เป็นรถกระบะสี่ประตูก็นี่นะครับพื้นที่ด้านหลังนะครับห้องโดยสารก็ค่อนข้างที่จะกว้างนั่งสบายนั่งสบายขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมนั่งให้ดูผมที่สูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับนี่อ่ะเดี๋ยวนั่งให้ดูเลยนะครับก็นี่เลยนะครับนั่งได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับผมไม่มีอึดอัดเลยนะครับนี่ดูได้เลยว่า legroom เหลือเยอะ knee room นะครับในส่วนของหัวเข่าก็โอเคเลยนะครับนั่งได้ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับมีพื้นที่ให้ relax ขาได้แล้วก็เพดานรถค่อนข้างสูงนะครับไม่ได้ดูอึดอัดอะไรเลยนะครับด้านหลังนั่งค่อนข้างที่จะสบายเลยถ้าบ้านใครนะครับมีผู้ใหญ่มีเด็กอะไรก็ตามถ้านั่งด้านหลังไปผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ enjoy กับการเดินทางแน่นอนนะครับผมก็และอย่างนะครับเวลาขึ้นก็ขึ้นง่ายด้วยเพราะว่าคันนี้นะครับมีบันไดมานะครับด้านข้างก็นี่นะฮะนี่เวลานั้นมีผู้ใหญ่ที่บ้านนะครับก็นี่ให้เขาเหยียบตรงนี้ขึ้นไปบอกเลยว่านั่งได้ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับแล้วก็มา ในส่วนของแม็กไลเนอร์ด้านหลังนะครับการเก็บของด้านหลังเป็นไงแล้วก็สภาพด้านหลังเป็นไงบ้างก็นี่ตามรูปเลยนะครับก็คือมีของแต่งมาเพิ่มอีกชิ้นนะครับนั่นก็คือค้ำหลังนั่นเองสำหรับใครที่เล่นพวก D-Max ก็จะรู้ดีกันอยู่แล้วครับเป็นเป็นสไตล์เขานะครับเวลานั้นก็จะของเก่าแต่งมาให้เป็นแบบนี้นะครับนี่ก็เป็นค้ำหลังมาให้แล้วก็ในส่วนของแม็กไลเนอร์นะครับสภาพด้านหลังเป็นไงบ้างก็นี่เลย ให้ดูกันตามตรงนะครับว่าอ่ะตัวนี้แม็กไลเนอร์สภาพก็ยังโอเคอยู่ไม่ได้มีร่องรอยแตกหักหรือฉีกขาดอะไรสำหรับตัวนี้ครับก็จะมีตำหนิเล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องของสีตรงนี้ครับก็แจ้งกันตามตรงแต่ว่าไม่มีผลต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันแน่นอนครับตัวแม็กไลเนอร์ตัวนี้ก็ยังโอเคอยู่นะครับสามารถขนของทำอะไรได้ตามปกติเลยนะครับพื้นที่การขนของก็เน้นแบบไปเที่ยวย้ายบงย้ายบ้านอันนี้โอเคนะครับผมแต่ถ้าไปใช้งานเชิงพาณิชย์ผมจะพูดไว้ตลอดอยู่เลยครับว่ากระบะสี่ประตูเนี่ยใช้งานเชิงพาณิชย์มันจะค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงอาจจะไม่ได้ขนได้เยอะมากแต่ก็สามารถทำไปได้นะครับผมอ่ะ ก็จะมีประมาณนี้ครับในส่วนของสภาพรอบคันนะครับเดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ก่อนนะครับนี่ สภาพฝั่งนี้ผมบอกเลยว่าก็สวยๆใสๆเหมือนกันนะครับสีดำที่ไม่มีร่องรอยขนแมวให้เห็นเลยถือว่าสภาพค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับแล้วก็มา เดี๋ยวมาดูในส่วนของเลขไมล์และออปชั่นภายในข้างในกันหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง เข้ามาอยู่ในส่วนของภายในกันแล้วเดี๋ยวเรามาสตาร์ทให้ดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับว่าเลขไมล์คันนี้เท่าไหร่ อ่ะก็สตาร์ทได้ปกติเลยนะครับถือว่าเครื่องเนี่ยสตาร์ทได้แบบติดชึ่งไม่มีหน่วงไม่มีกระชากนะครับผมเครื่องเดินเบาได้นิ่งมากๆแล้วก็นี่เลขไมล์นะครับเท่าไหร่ดูได้เลยนะครับก็นี่เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อย กิโลกับรถปี สองพันสิบสาม ถือว่าเป็นเลขไมล์ที่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับค่อนข้างที่จะออกกลางๆไปทางน้อยด้วยนะครับกับไมล์ประมาณนี้นะครับรถปีนี้ผมถือว่าใช้งานปกติทั่วไปเลยใครที่กำลังมองหากระบะสภาพโอเคสวยๆเลยก็นี่เลยครับ D-Max และไมล์ก็โอเคด้วยครับอ่ะแล้วก็นี่ในส่วนของสภาพภายในเป็นไงบ้างก็ดูได้เลยพวงมาลัยก็อาจจะมีนี่นะครับลอกเล็กน้อยครับตามการใช้งานแต่ว่ายังโอเคอยู่นะครับสภาพยังโอเคอยู่ไม่ได้แย่อะไรเลยแล้วก็นี่ดูได้เลยว่าตัวคอนโซลของรถเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับแล้วก็มีออปชั่นอะไรบ้างมาให้ดูกันหน่อยกับตัวนี้ก็นี่เลยอย่างแรกที่จะให้ดูก่อนเลยที่ตัวนะครับกระจกนะครับปรับเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับแต่ยังไม่พับไฟฟ้านะครับก็นี่นะครับไม่ได้เป็นการปรับแล้วนะครับเป็นปรับปรับไฟฟ้านะครับก็เลือกทางขวาก็ปรับขึ้นลงซ้ายขวาได้ปกติเลยถือว่าก็เป็นออปชันที่เป็นมาตรฐานปกติทั่วไปนะครับแล้วก็ในส่วนของกระจกนะครับตรงนี้นะครับในส่วนของฝั่งคนขับจะเป็นออโต้นะครับผมนี่นี่นะครับอ่ะก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยแล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปไฟหน้าว่ามีไฟตัดหมอกมาให้นะครับนี่ก็ปรับกันตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวนี้ที่ปัดน้ำฝนนะครับก็มีแบบหน่วงเวลาด้วยนะครับนี่อยากจะให้ช้าให้เร็วก็ตั้งค่ากันได้เลยนะครับผมเวลานั้นเราก็กดลงแล้วก็เป็นแบบหน่วงเวลาก็ตั้งได้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ในส่วนของจอทัชสกรีนตัวนี้เป็นเครื่องเสียงนะครับ ซี ดี วิทยุ เอ็ม พี สาม นะครับผมพวก เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับผมแล้วก็ในส่วนของช่องใส่ ซี ดี ก็อยู่ตรงนี้พวกเนี่ย เอ ยู เอ็กซ์ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วตัวนี้ก็สามารถต่อบลูทูธได้ด้วยนะครับก็ฟังเพลงกันได้จากมือถือเลยแล้วก็ตัวนี้นะครับแอร์เป็นแบบปรับ manual นะครับก็นี่เลยเป็นแบบ manual ก็คือยังไงนี่ครับปรับมือนั่นเองก็คือปรับแรงลมได้ตามใจชอบตามมือสั่งนะครับไม่ได้เป็นจอทัชสกรีนหรือว่าไม่ได้เป็นออโต้อะไรให้มันแบบปรับให้ยุ่งยากตัวนี้ก็ใช้งานค่อนข้างที่จะง่ายนะครับผมพวกอากาศไหลเวียนนะครับนี่ก็ดูนี่ได้เลยนะครับเอาอากาศข้างในอากาศข้างนอกนะครับผมนี่เป่าขาเป่าหน้าก็เลือกกันได้ตามสบายเลยนะครับผมค่อนข้างที่จะโอเคความเย็นแอร์ก็อยู่ตรงนี้ครับง่ายๆนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นแบบเกียร์ธรรมดานะครับผมเกียร์ธรรมดาห้า speed นะครับผมนี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็มีตัวเกียร์ถอยหลังนะครับอยู่นี้นะครับนี่เอาลงงี้เกียร์ทุกเกียร์เข้าได้ปกตินะครับผมไม่มีติดขัดอะไรนะครับนี่ดูได้เลยค่อนข้างที่จะโอเคไม่มีกระตุกไม่มีอะไรนะครับก็เข้าได้ นิ่มๆเลย แล้วก็ตัวนี้ทำนี่มีที่พักแขนมาให้ด้วยนะครับ เป็นแบบพลาสติกนะครับ ก็นี่นะครับมีที่เก็บของให้ด้านในด้วยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลย ช่องใส่กันน้ำสองช่องตรงนี้นะครับ ก็เป็นรถที่ค่อนข้างที่จะอเนกประสงค์ในระดับหนึ่งนะครับผม พวกสภาพภายในก็โอเค ออปชั่นก็พอมีมาให้บ้างนะครับ แล้วก็โดยรวมนะครับผมถือว่าเป็นกระบะที่ค่อนข้างที่จะโอเคเลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องเขาหน่อยนะครับว่าคันนี้สภาพห้องเครื่องเป็นยังไงบ้าง ส่วนของพวกเครื่องยนต์นะครับดูได้เลยว่าสภาพมาเนี่ยคือฟังได้เลยว่ามันเดินเบานิ่งๆเลยนะครับไม่ได้มีกระตุกไม่ได้มีเดินแผ่วอะไรเลย ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่โอเคเลยนะครับผมเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี วี จี เอส Turbo นะครับผมแล้วก็เนี่ยสภาพด้านหน้าเป็นยังไงบ้างก็ดูได้เลยว่ารอยน็อตด้านหน้านะครับคานหน้าไม่มีขยับนะครับสภาพก็คือดูได้เลยว่าเนี่ยไม่ได้มีร่องรอยบูดเบี้ยวนะครับไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะครับผมและตรงนี้เรามีบอกไว้เลยนะครับว่าถ้ามีซื้อไปตรวจเจอเรายินดีซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตัวนี้ก็คือมากันแบบเดิมๆแผ่นเพจเลขเครื่องก็ยังอยู่กันดีๆเดิมๆครบๆนะครับพวกน็อตรอยตรงแก้มข้างอะไรนะคือไม่มีเลยรอยน็อตนะครับไม่มีขยับแก้มข้างโอเคนะครับมีในเรื่องของฝุ่นเล็กน้อยจริงๆแต่ตรงนี้ก่อนออกรถเราจะทำความสะอาดให้อีกรอบอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับผมอ่ะดูได้เลยว่าสภาพเป็นไงบ้างนะครับรอยน็อตไม่มีขยับนะครับผมดูได้เลยนะครับมาเดิมๆนะครับผมแก้มก็คือโอเคเลยถือว่าสำหรับตัวนี้เนี่ยมาสภาพสวยงามจริงๆนะครับกับในห้องเครื่องยนต์เนี่ยแล้วก็ตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกรอบนะครับเป็นไงบ้างครับกับเจ้า Isuzu D-Max สองจุด ห้า Z Hi-lander ปี สองพันสิบสาม ที่มาในราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ถ้ามาจากคลิปนี้อย่างที่ผมบอกไปจองจะจบเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับและส่วนลดอีก สี่หมื่น บาท จะเหลือเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เอาว่าถ้าสนใจสามารถติดต่อมาได้ทั้งทางเบอร์โทรนะครับที่ขึ้นอยู่ด้านล่าง ศูนย์ เก้า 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 หก เก้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า ครับหรือจะเป็น ไลน์ แอดที่ขึ้นอยู่ด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับผมสามารถเก็บคลิปนี้ส่งให้แอดมินของเราได้เลยเรามีแอดมินพร้อมปิดจบอยู่ตลอดเวลานะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบเจ้าคันนี้ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับหรือว่า มีคำถามอะไรยังไง สามารถพิมพ์พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมกับเจ้า Isuzu D-Max คันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ